ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนบ้านหนองช้าง ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า บ้านหนองแก่นทราย ตำบลหนองช้าง อำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง ทำการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด เก้าสิบเอ็ด คน มีครูและบุคลากรจำนวน สิบ คน ภายใต้การบริหารงานของนางสาวเอ็มออนผลบุภพ ผู้อำนวยการโรงเรียน อาคารเรียนและอาคารประกอบจำนวนสองหลัง หอประชุมหนึ่งหลัง โรงอาหารหนึ่งหลัง ห้องน้ำและห้องส้วมจำนวนสี่หลัง คำขวัญของโรงเรียน ความรู้ดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม ตามโครงการส่งเสริมโรงเรียนเป็นบ้านแห่งความสุขและความปลอดภัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง ดำเนินโครงการโรงเรียนแห่งความสุข เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนในสังกัด โดยยึดศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยกำหนดมาตรฐานโรงเรียนแห่งความสุข ดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง สถานศึกษาได้ดำเนินการตามระบบช่วยเหลือนักเรียน โดยการจัดกิจกรรมสำรวจความคิดเห็น สัมภาษณ์นักเรียนเป็นรายบุคคล กิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมสำรวจข้อมูลนักเรียนอย่างน้อยปีการศึกษาละหนึ่งครั้ง กิจกรรมคัดกรองนักเรียนภาคเรียนละหนึ่งครั้ง โรงเรียนบ้านหนองช้างทุกคน ปลอดภัยจากอบายมุขและสิ่งเสพติดทุกชนิด โรงเรียนบ้านหนองช้าง มีการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนการเรียนรู้วันละ สิบห้า นาที ของคณะครูและนักเรียนก่อนเข้าชั้นเรียน กิจกรรม ซี เอ็ม Circle Meeting ในห้องเรียนของนักเรียน กิจกรรม พี แอล ซี ของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกวันพุธ เพื่อพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน จัดกิจกรรมประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ประชุมผู้ปกครองภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ตัวชี้วัดด้านการป้องกันและช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนจัดกิจกรรมให้คำปรึกษาเบื้องต้นกับนักเรียน เช่น กิจกรรมแนะแนวศึกษาต่อของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก กิจกรรมส่งเสริมหลักสูตร ด้านหลักสูตรต้านทุจริต ด้านหน้าที่พลเมือง ด้านประวัติศาสตร์ ด้านวิทยาการคำนวณ จัดกิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน เน้นให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติจริง มีการจับคู่เพื่อนร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ ปรึกษาเนื้อหาการเรียนรู้ กิจกรรมการซ่อมเสริม ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีความสามารถ ทั้งทางด้านวิชาการ ด้านกีฬา ด้านศิลปะดนตรีและนาฏศิลป์ จัดกิจกรรมสื่อสารกับผู้ปกครอง โดยการประชุมผู้ปกครอง อย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง จัดกิจกรรมเยี่ยมบ้าน มอบทุนปัจจัยพื้นฐานยากจน และกิจกรรมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของผู้ปกครองกับคุณครูที่ปรึกษาของนักเรียน ตัวชี้วัดด้านการส่งต่อนักเรียน มีการสร้าง เอ็ม โอ ยู กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านจาน องค์การบริหารส่วนตำบลหนองช้าง โรงพยาบาลสามชัย เพื่ออบรมให้ความรู้เรื่องความปลอดภัยเบื้องต้นด้านสุขภาพ จัดทำห้องพยาบาลและศูนย์พักคอยในโรงเรียน ก่อนที่จะทำการส่งโรงพยาบาลต่อไป จัดกิจกรรมแนะแนวศึกษาต่อ โดยคณะครูโรงเรียนภายในอำเภอ จัดกิจกรรมคุณธรรมสร้างระเบียบวินัยให้กับนักเรียน เช่น เวรสี รองเท้าเคลื่อนที่ การคัดแยกขยะภายในโรงเรียน องค์ประกอบที่สอง โรงเรียนแห่งความปลอดภัย โรงเรียนบ้านหนองช้าง ได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา เน้นมาตรการสามป ป้องกัน ปลูกฝัง ปราบปราม ครอบคลุมสี่กลุ่มภัย ดังนี้ หนึ่ง ภัยเกิดจากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ สอง ภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ สาม ภัยที่เกิดจากการถูกละเมิดสิทธิ์ สี่ ภัยที่เกิดจากผลกระทบต่อสุขภาวะทางด้านกายและจิตใจ โดยดำเนินการจัดทำโครงการ สถานศึกษาปลอดภัยในโรงเรียน สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการครูแด โครงการครูพระ โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนบ้านหนองช้าง ผ่านการอบรม เอ็ม โอ อี Safety Platform ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โรงเรียนได้มีการประชาสัมพันธ์ ช่องทางการแจ้งเหตุให้ครู นักเรียน ผู้ปกครอง โดยการติดป้ายประชาสัมพันธ์หน้าโรงเรียน กลุ่ม ไลน์ Facebook และ Messenger มีกิจกรรมเสียงตามสายในโรงเรียน มีจุดรวมพล กรณีเกิดเหตุในโรงเรียน และติดกล้องวงจรปิดรอบบริเวณโรงเรียนเพื่อป้องกันเหตุ